1 เซนติเมตร
ครับ ก็เปลี่ยน2คนนะครับจากชุดที่เอาชนะญี่ปุ่นเมื่อวานของไทยนะครับ พรพันธ์เกิดปราดทัดดาวนึกแจ้งนะครับ ก็ยังเป็นชุดนี้ครับหัตถยาบำรุงสุขครับวิรวรรณอภิญญาพงศ์มลิกากันทองครับอัชราพรคงยศนะครับแล้วตัวรับอิสระปิยนุชแป้นน้อย
เล่นสนุกทุกนัดนะครับเจอกับทีมที่เหนือกว่าตลอด
ครับ
มีลุ้นได้เชียร์นะครับ
ทีมไทยคือเสียเปรียบรูปร่างทีมจากยุโรปตลอด
โค้ชดนัยศรีวัชระเมธากุล นี่ทำคะแนนสูงสุดของทีมไทยแล้วก็ทำได้ต่อเนื่องนะครับ
ล้นแม่เขายังนั่นอยู่ครับ มาแล้วครับเป็นหัตถยาเซตน่าต้องตี ลักษณะแก้ไขครับพิรวัน บล็อกได้นะแล้วครับมาจากแดนหลังเอาแล้วครับเนี่ยลวิส
หัตถยาครับขึ้นบล็อก
บล็อกนี้เสียความมั่นใจได้ครับมาจากกะเต็มๆครับนี่ครับหัตถยาขึ้น
ขึ้นอยู่ข้างหน้ากับวิลาวันนะครับติดที่หัตถยา
ครับ ใช่ครับ นั่นแหละครับสวยมากครับ
ส่วนใหญ่เราจะขึ้นบล็อกกัน2คนนะครับเพราะว่าต้องรองด้วยนะครับ
ครับ
ลูกสาย
อ้าว แย่งกันอีกผลมานี่แหละครับ
ล้นด้วย
โอ้โหเรามันแน่
แม่สุดปลายมือครับโอ้โหหัตถยา
เขายังไม่ถนัดต้องแก้ครับเอ้าแม่มีรูปแบบนี้อีก
ทำให้เราเสียจังหวะไปนิดนึงแต่ว่า
ทำให้พรพันธ์ไม่ได้เซตนะครับ โอ้มาครับ
ซิโควิชให้หัวเสาบล็อกได้ลง
ลงครับโอ้ยอดเยี่ยมมากครับมานี่แหละครับ
สงสัยอยู่ไม่ได้ครับ โซรัน
3 คะแนนต่อเนื่องครับ
ครับ โซรันเพอร์ซิชโค้ช เขาหลอกวิ่งอ้อมหลังมาแต่ว่าให้ไปที่หัวเสาตีติดบล็อกแล้วล
ครับ บล็อกเราจับได้ครับลงเน้นๆเลยต่อหน้าโค้ชเลยครับ
งต่อหน้าต่อตา ไทย
ได้ครับ เขาเสียจังหวะไปต้อง เล่นแก้ไขไปอ๋อครับนั่นแหละครับ
เราเล่นบอลอ้อมหลังเมื่อสักครู่ตีไม่ได้ต้องแก้ไขนะครับ
คือจังหวะไหลหลังครับบอลเร็วยังต้องปรับอยู่นะครับสำหรับทีมไทย
มันต้องลงตัวพอดีนะครับต้องสมบูรณ์แบบดูหัตถยาบำรุงสุขเสิร์ฟครับ9-13
ครับ อ้าวนี่ครับผู้เล่นที่ตัวสูงเสิร์ฟระดับหัวไหล่นะครับ
มันหลบเพื่อเอี้ยวตัวเพื่อรับลำบากนะครับนี่ครับ
นั่นแหละครับดูครับลำดับโอ้โห
แล้วบอลสายโอ้โห
สวยมากครับครับเมื่อสักครู่นี้3คะแนนครับ ซิปโควิชเปิดได้บล็อกได้เอ้าเอาแล้วครับต้องแก้ครับ เอ้านี่ครับแม่มีใช้ศอกช่วย
โอ้โห เอาละครับเป็น
ได้ครับเอาได้ครับตะข่ายแน่แล้วครับนั่นแหละครับ โอ้โหเร็วมากครับผู้หญิงตาเร็วครับ
หลอกให้หัวเสาตีพลิกได้โอ้โหพี่เพชร
ลาซิส ได้ครับ ลาซิช เมื่อเอาละครับพัทยาบอลเร็ว
ชัดๆเลยนะครับของหัตถยาโค้ง
นั่นนี่เซตใส่มือให้เลยนะครับ
ครับ
พัน กระโดดเสิร์ฟ
ดครับกับโคชวิช ตีไม่ได้ครับ
เอ้าแม่เขารับ หมุนออกครับแม่ไม่กล้าปล่อย
ไม่กล้าปล่อยไม่กล้าปล่อย โอ้เอาละครับ
ล้น
อู้หูย ไม่เขาสูงแล้วเขาชกบอลกลางอากาศ
บาโวเชวิชครับ กระโดดเสิร์ฟ ตัวตบนะครับ196เซนติเมตร นี่คือ เล่นจังหวะ2ครับนี่ครับบอลพันคือเสิร์ฟ กระโดดเสิร์ฟจริงแต่ว่า ไม่แรงนะครับเน้นทางให้ลงก่อนครับ
แล้วผู้เล่นทีมไทยก็คุ้นเคยกับการรับบอลแรงๆแล้วนะครับ
ใช่ครับ
หลังจากที่ต้นเซตเทคนิค
หลอกได้ครับ
โอ้เทคนิคของมือเซตก็คล้ายๆกันอย่างนี้นะครับจะเล่นมือเดียว
ครับ
ลองได้
ลองได้ครับเราลองได้ วิรวัน เอาแล้วครับ
ตกแล้ว
บอลพัน อูจะเซตไปเลยนะครับเขาบล็อกกลับมา ให้ได้ครับมา
โอ้
นี่แหละครับหัตถยาโอ้ ใส่มือเลยนะครับ
จากทีมนครราชสีมานะครับหัตถยาแต่ว่าเป็นชาวชัยภูมิ
นี่ครับ เซวิชนะครับ เปียนุชรับได้หมอนเร็วครับ นั่นแหละครับ20ครับ เป็น set point ครับ
จรัสพรเสิร์ฟไปหลังเลย ซิปควิช บล็อกได้อีกอ้าว 4-2 นำ2คะแนนครับทีมไทย จากการบล็อกนะครับดู บล็อกแล้วบอลไต่ตะข่ายไต่เน็ตนะครับแล้วลงในแดนของเซอร์เบีย ตาม ไทยยังนำอยู่มาสวยๆก็ต้องนำไม่ได้2คะแนนเพื่อปิด เวลานอกเทคนิคครั้งแรก ตั้งให้ได้ตีแล้วครับอ้าวหัตถยา8-6ครับไทยนำ4คะแนนครับตอนนี้เสมอกันแล้วครับ ไหลให้ตีรองเอาไว้ครับปิยนุชเซตข้ามมาวิรวันตี เขายังพุ่งรับได้ สิบผิดอันเดอร์อ้าวเล่นไม่ได้ครับตบไม่ได้เราได้บุกแล้วข้างหลัง บล็อกออกครับ นำอีกครั้งนึงครับทีมไทย9-8หัตถยานะครับตีใส่บล็อกของมิไฮโลวิช เสิร์ฟครับหัตถยาบำรุงสุข อ้าวเปิดให้ซิควิชไม่ได้โอ้โห ไปอยู่เซอร์เบียหรือเปล่า เสิร์ฟไปหลัง ซิควิชให้ ยังอยู่พรพันธ์กระโดดเซตเลย